ข่าวสั้นกับ เจ็ดสิบสอง นิวประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที รองผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบสอง เป็นวิทยากรพิเศษและร่วมกับอบต.ท่าแคในการต้อนรับคณะจากสำนักงานเทศบาลกบิน อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเข้าศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการขยะมูลฝอยของชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ของชุมชนกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบสอง และหน่วยขึ้นตรง เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดีในการจัดการขยะมูลฝอย การรักษาสิ่งแวดล้อม ปรับปรุงและสร้างภูมิทัศน์ที่ดีในเขตเทศบาลตำบลกบินต่อไป และในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบสอง และคณะนายทหาร พร้อมทั้งนายวรวิทย์วงษ์สุวรรณ อดีตวุฒิสมาชิกจังหวัดลพบุรี ร่วมกันมอบฉัตรให้กับโรงเรียนอนุบาลท่าวุ้ง หลังจากที่เคยมอบพระปรางพระทานพร ให้กับโรงเรียนไว้ก่อนหน้านี้ ณ โรงเรียนอนุบาลท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี และในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่ เจ็ดสิบสอง และคณะนายทหาร ได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวัน ก๋วยเตี๋ยว จำนวน เก้าร้อย ชาม ให้กับโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์สองเหล่าสร้าง พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี มีความประพฤติเรียบร้อย และขาดแคลนทุนทรัพย์ ณ โรงอาหารโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์สองเหล่าสร้าง ครับ